สวัสดีครับ สวัสดีผมวีนะครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอรถสปอร์ตซีดาน สอง คัน ซึ่งด้านหลังผมเนี่ยอาจจะมองว่ามันไม่แตกต่างกันนะครับ แต่วันนี้ครับเราจะมารีวิวคร่าวๆว่าเจ้า สอง คันนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนทำไมถึงมีรูปลักษณ์เหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถ สอง คันนี้เนี่ยมีรายละเอียดแตกต่างกันยังไงบ้าง และน่าใช้ทั้งคู่ไหม เดี๋ยวเราไปชมกันครับ เรามาดูเจ้าคันสีดำมันก่อนเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นฮะเราไม่ต้องมาอธิบายมาก รู้กันอยู่แล้วว่าเป็น BMW นั่นเอง เป็นรถสปอร์ตซีดาน BMW F สามสิบ สามสองศูนย์ ไอ รถคันนี้ปี สองพันสิบสี่ สีภายนอกสีดำเดิมจากโรงงานนะ ต้องบอกว่าเป็นสไตล์โฉมดุดันนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport รอบคันแล้วเดิมคันนี้ก็เป็นตัวสไตล์สปอร์ตอยู่แล้วนะครับ สีดำเดิมจากโรงงานพร้อมชุดแต่งรอบคันพร้อมล้อแม็กแต่งนะครับผม รถคันนี้เป็น สามสองศูนย์ ไอ อย่างที่ว่าเป็นเครื่อง เอ็น ยี่สิบ นะครับผมก็เป็นแบบพลังงานเชื้อเพลิงเบนซินนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเข้ากันครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Projector ซึ่งเป็นโฉมรุ่นนิยมที่ใครๆหลายคนเนี่ยชอบรุ่นนี้มาก เพราะว่าด้วยปัจจุบันเนี่ยราคาค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็จับต้องได้นะครับ ราคาไปไม่ไกลเกินไป ซึ่งราคามือสองในตอนนี้น่าจับต้องมากนะครับ ก็คันนี้เป็นตัวเบนซินเครื่อง เอ็น ยี่สิบ นะครับ ภายนอกตกแต่งครบ ล้อแม็กยางเบิกใหม่นะครับผมยางกู๊ดไรแม็ก เอ ที แอล นะครับ สวยๆ งามๆ ไม่มีรอยเพราะเพิ่งเบิกใหม่ ด้านข้างก็จะเป็นสไตล์สปอร์ตอย่างที่เห็นนะครับ ก็ fitment กำลังดีเลยนะครับ ไม่เตี้ยเกินไปแล้วก็ไม่สูงจนเกินไปดูสไตล์เป็นซิ่งดุดันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูท้ายรถกันนิดนึงครับสำหรับ สามสองศูนย์ ไอ เอฟ สามสิบ คันนี้ด้านท้ายก็จะมาพร้อมกันชน diffuser แบบ M Sport มาพร้อมกับท่อออก สี่ ข้างนะครับ เป็นแบบสวมของ Akrapovic ซึ่งให้สไตล์ที่สปอร์ตค่อนข้างพอสมควรสำหรับใครที่หารถสปอร์ตซีดานถ้าใครชอบสไตล์ดุดันคันนี้ตอบโจทย์มาก มาพร้อมกับภายในแบบสปอร์ตเดี๋ยวเราไปดูนะครับ สำหรับภายในเจ้า เอฟ สามสิบ สามสองศูนย์ ไอ นะครับ เราไม่ต้องพูดมาก ภายในเนี่ยออกแบบมาเป็นสี two-tone นั่นก็คือเป็นสีดำตัดกับแดงนะครับ เบาะสปอร์ตสีแดงพร้อมเบาะไฟฟ้าคู่หน้า แล้วก็มี memory สองตำแหน่งมาให้ด้วยนะครับ กุญแจ Push Start นะครับ แล้วก็เป็น Keyless Go แบบนี้นะครับ มี Easy Entry ด้านนอกด้วยนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์แบบไฟฟ้า แปด speed นะครับ มาพร้อมกับระบบจอ iDrive ที่ก็จะมีเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ ซี ดี เอ็ม พี สาม Navigator พวงมาลัย multifunction แบบสปอร์ตนะครับ รุ่นนี้ยังไม่มี Paddle Shift แต่ก็จะมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยมาให้พร้อมกับป้ายตัดแบบสีแดงนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ดูสปอร์ตทั้งหมดในโฉม F แล้วนะครับ ก็จะให้ความร่วมสมัยของยุคปัจจุบันอยู่รถยังดูไม่เก่านะครับสำหรับใครที่หารถใช้งานซีดานสปอร์ตเนี่ยต้องบอกว่าตอบโจทย์ผมเองเนี่ยก็ยังชอบอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นรถที่ยังตอบโจทย์วัยเรา แล้วก็ด้วยเรื่องของการใช้งานที่เป็นรถซีดานเนี่ยก็ค่อนข้างไปไหนก็ได้ขนของก็ได้นะครับผมกระจกไฟฟ้ารอบคันอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนิดนึงครับ สำหรับ บี เอ็ม เอฟ สามสิบ เนี่ยบางคนอาจจะมองว่ารถมันเล็กหรือเปล่านะครับสำหรับผมเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนักอยู่ ห้าสิบห้า ต้องบอกว่ารถใช้งานนั่งสบาย ด้านหลังนี้ต้องบอกว่าไม่เล็กเลยนะครับ ไม่เล็กเลย โอเค ออปชันอาจจะสู้ ซีรีส์ ห้า เอฟ สิบ ไม่ได้หรือต่างๆ นานา แต่อย่างน้อยก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่พักแขนตรงกลางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่วางแก้วตรงกลาง ไม่ว่าจะเป็นแอร์หลังก็จะมีปรับได้เองนะครับ เลือกอุณหภูมิได้และปิดได้นะครับ แล้วก็จะมีช่องชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ให้ตรงนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะครบครันสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์ต่อครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับ อย่างที่บอกคันนี้เป็นตัวเบนซินเครื่อง เอ็น ยี่สิบ นั่นเองนะครับ ก็เกียร์มาพร้อมกับเกียร์ แซด เอฟ แบบ แปด speed นะครับ เป็น Steptronic ที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยใช้กันมาตั้งแต่โฉมนี้ยาวไปเลยนะครับ ก็ในโฉมใหม่ก็อาจจะเป็นอัปเกรดซอฟต์แวร์แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ยังคงเป็นเกียร์ แปด speed ที่ประหยัดน้ำมันแน่นอน แปด speed เนี่ยวิ่งสักร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยขับต่างจังหวัดผมบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมาก เป็นรุ่นที่ทำการอัตราเชื้อเพลิงการกินน้ำมันเนี่ยอยู่ราวๆที่ สิบ สิบ ต้น สิบ ต้นๆนะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วแต่ลักษณะการใช้งานนะครับ ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ โครงสร้างตัวรถด้านหน้าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำสำหรับรถคันนี้ครับเปิดราคาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รถปี สองพันสิบสี่ โฉม เอฟ สามสิบ สามสองศูนย์ ไอ เครื่องเบนซินนะครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ตกแต่งให้ครบอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกคันหนึ่งที่มีหน้าตาเหมือนกันแต่รถคนละสีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับคันสีแดงคันนี้นะครับ เรามาต่อกับเจ้า เอฟ สามสิบ สีแดงคันนี้นะครับ เราจะมาดูความแตกต่างว่าแตกต่างกันตรงไหน จริงๆ ผมสามารถบอกได้เลยว่ามันแตกต่างแค่เรื่องของปีและเชื้อเพลิงที่ต้องใช้นะครับ รถคันนี้เป็น BMW เอฟ สามสิบ สามสองศูนย์ ดี รถปี สองพันสิบห้า สีแดงเดิมจากโรงงาน ต้องบอกว่าสีแดงจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยค่อนข้างเป็นสีที่ค่อนข้างสดพอสมควร ใครที่ชอบสไตล์สปอร์ตแบบเต็มขั้น คันนี้ตอบโจทย์ครับ รถคันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า ชุดแต่ง M Sport รอบคัน พื้นฐานเดิมก็เป็นตัวสปอร์ตอยู่แล้ว มาพร้อมกับล้อแม็ก เอ จี แอล เบิกใหม่ ยางใหม่นะครับผมด้านข้างก็จะเป็นสไตล์สปอร์ตอย่างที่เห็นด้านหน้าไฟด้านหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี Projector สไตล์ บี เอ็ม นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนิดนึง ด้านข้างรถคันนี้นะครับก็มีการจัด fitment สูงต่ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งทำให้รถคันนี้มันดูสปอร์ตยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่เตี้ยจนเกินไป และไม่สูงจนเกินไปเหมาะสำหรับการใช้งานเดินทางไกลๆ ใช้ในเมืองก็ยังตอบโจทย์อย่างที่บอกครับรถคันนี้เป็นตัวดีเซล ซึ่งประหยัดน้ำมันด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายต่อครับสำหรับ เอฟ สามสิบ สีแดงคันนี้นะครับก็อย่างที่บอกเป็น ส สามสองศูนย์ ดี นะครับ คันนี้เป็นรถสีแดงเดิมจากโรงงานมาพร้อมกับกันชนท้าย diffuser ที่เป็นของ M Sport และที่ขาดไม่ได้เลยเป็นปลายท่อ Akrapovic เหมือนกันนะครับ เหมือนกับคันสีดำคันด้านหลังนี้ ซึ่งไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับ แต่เป็นรถคนละสี ซึ่งอันเนี้ยจะให้ความสปอร์ต ใครที่ชอบสีสดๆ จี๊ดจี๊ดนะครับ ขับไปทางไหนก็มีแต่คนมอง สีคันนี้ตอบโจทย์ มาพร้อมกับภายในที่ค่อนข้างสปอร์ตพอสมควรเลย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ สำหรับ BMW F สามสิบ สามสองศูนย์ ดี คันนี้นะครับ ก็ให้ภายในแบบสปอร์ตมาเช่นกันนะครับ ซึ่งก็จะมีdetail หน้าหน้าคอนโซลเนี่ยมีสีแดงให้เหมือนกัน แต่ตัวเบาะภายในเนี่ยจะเป็นแบบสีดำนะครับผมมาพร้อมกับด้ายตัดสีแดงนั่นเองนะครับ ก็ให้ความสปอร์ตด้วยกันทั้งคู่เหมือนกับคัน สามสองศูนย์ ไอ นะครับ พื้นฐานเดียวกันหมดเลย จอ iDrive เกียร์ไฟฟ้า Air Auto นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction ที่มี Paddle Shift ให้เรียบร้อยนะครับผมคันนู้นไม่มี Paddle Shift นะ จอ COMM มาเป็นแบบ free stand นะครับ ก็จะมี option ฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่า ซี ดี เอ็ม พี สาม เหมือนกันหมดนะครับ ไฟหน้าออโต้ เบาะไฟฟ้า Memory สอง จุดนะครับ กระจกไฟฟ้ารอบคัน ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ Position เอยอะไรเอยเรื่องของ space ในห้องสัมภาระห้องโดยสารเท่ากันนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่าง แต่คันนี้ปีจะใหม่กว่าเป็นปี สองพันสิบห้าอ่ะในเมื่อไม่มีอะไรแตกต่างกันเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับว่าแตกต่างกันยังไง สำหรับเจ้า เอฟ สามสิบ สามสองศูนย์ ดี คันนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกเป็นเครื่องดีเซล คันนี้มากับเครื่องยนต์ เอ็น สี่สิบเจ็ด เกียร์ แปด Speed แซด เอฟ เหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่าอัตราเชื้อเพลิงการกินน้ำมันของเจ้าดีเซล BMW เนี่ย ก็ต้องบอกว่าทางโรงงานเองก็เคลมมาค่อนข้างดีตรงที่ว่าประหยัดน้ำมันมาก สิบ ปลายๆถึง ยี่สิบ สามารถทำได้แล้วแต่ลักษณะการขับขี่นะครับ ก็แล้วแต่ผู้ใช้ใช้ในเมืองใช้ต่างจังหวัด ลักษณะการใช้งานขับขี่เร่งไหมตามรอบไหมถ้าประหยัดหน่อยก็ค่อนข้างทำได้ดีสำหรับใครที่หาอยู่ ตัวรถเป็นสีแดงเดิมจากโรงงานอย่างที่บอกครับคานหน้าเอ่ยอะไรเอ่ยต้องบอกว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำใครที่สนใจรถสปอร์ตซีดานที่เอาไปใช้งานเดินทางไกลเป็นรถครอบครัวก็คงยังตอบโจทย์อยู่นะครับสำหรับใครที่สนใจ รถคันนี้เปิดราคาอยู่หนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทกับเครื่องดีเซลสามารถสอบถามรายละเอียดเรื่องของไฟแนนซ์ได้ที่ AB Premium Motor รถคันนี้ปีเป็น สองพันสิบห้า นะครับส่วนเบนซินด้านขวาผมเนี่ยเป็น สองพันสิบสี่ ใครที่สนใจโฉม BMW F สามสิบ ทั้ง สอง คันนี้สามารถติดต่อได้ที่ AB Premium Motor หรือติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 เราก็มีทั้งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์หรือเจ้าที่การขายนะครับที่คอยมาตอบคำถามหรือบอกเรื่องของรายละเอียดของรถ สอง คันนี้นะครับ ใครสนใจก็รีบติดต่อโทรเข้ามานะครับ ซึ่งเป็นรถที่อยู่ในสต็อกรถของเขาไม่นานมานี้นะครับ ก็ใครสนใจติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ ยังไงวันนี้ก็หมดหน้าที่กับผมแล้วกับรถ สอง คันนี้ยังไงคลิปหน้าเป็นรถอะไรต่อเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.